การโจมตีอิหร่านอาจไม่ใช่งานง่ายสำหรับสหรัฐนะคะ เพราะว่าตอนนี้สหรัฐเตรียมพร้อมแล้วค่ะในการโจมตีอิหร่านหากไม่รีบเจรจาข้อตกลงนิวเคลียร์พร้อมส่งเรือรบไปประจำการที่ตะวันออกกลางแล้วนะคะฟากฝั่งของอิหร่านเนี่ยก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้สหรัฐเหมือนกันลั่นเลยบอกว่าพร้อมสู้กลับหากโดนโจมตี ตลอดระยะเวลาเกือบ 50 ปีที่ผ่านมาค่ะอิหร่านเนี่ยก็เตรียมรับมือทำสงครามกับสหรัฐมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าศักยภาพทางการทหารของอิหร่านจะสู้สหรัฐไม่ได้ แต่นักวิเคราะห์เนี่ยเขาเชื่อว่าอิหร่านก็มีวิธีในการเล่นงานสหรัฐเหมือนกัน ที่อาจจะทำให้ทั้งตะวันออกกลางเนี่ยปั่นป่วนกันไปหมดตอนนี้ความตึงเครียดกลับมาพุ่งสูงค่ะ เพราะว่าสหรัฐเนี่ยมีการส่งกำลังรบเข้าไปในตะวันออกกลาง และทรัมป์ก็ส่งสัญญาณด้วยว่าอาจจะมีการสั่งโจมตีอิหร่าน จนทำให้ทั่วโลกกังวลนะคะว่าจะลุกลามกลายเป็นสงครามในวงกว้าง ถึงแม้ว่าอิหร่านจะถูกโจมตีมาก่อนจากสหรัฐแล้วก็อิสราเอลเนี่ย แต่ว่าอาวุธต่างๆของอิหร่านก็ยังคงมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น missile หรือว่าโดรนที่สามารถยิงสามารถโจมตีได้ถึงฐานทัพของสหรัฐในหลายประเทศแถบนั้น รวมถึงยังสามารถโจมตีไปยังอิสราเอลได้ด้วย รัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านเนี่ยเผยว่ากองกำลังติดอาวุธของอิหร่านก็พร้อมแล้ว ตอนนี้นิ้ววางอยู่ที่ไกปืนพร้อมยิงทันทีนะคะ เพื่อจะตอบโต้สหรัฐอย่างทันท่วงที หากมีการรุกรานใดๆ ไม่ว่าจะเป็นทางทะเลหรือว่าพื้นดินก็ตาม อิหร่านยืนยันว่าโครงการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านเนี่ยเป็นไปอย่างสันติ และออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของสหรัฐนะคะว่าอิหร่านเนี่ยกำลังพัฒนาอาวุธนิวเคลียร์ นอกจากนั้นการวิเคราะห์ของสำนักข่าว CNN เนี่ยยังบอกด้วยว่าอิหร่านเขามีไม้เด็ดค่ะ ก็คือการโจมตีผลประโยชน์ของสหรัฐและอิสราเอลนะคะ อย่างเช่นการโจมตีเส้นทางเดินเรือน้ำมัน ให้มันปั่นป่วนก็จะทำให้ราคาน้ำมันโลกเนี่ยพุ่งสูงทันทีกระทบกับเศรษฐกิจโลกไม่ใช่แค่ในภูมิภาคตะวันออกกลางเท่านั้น อิหร่านสู้สหรัฐทางการทหารไม่ได้ แต่ก็เรียกได้ว่าไม่ใช่หมูในอวยนะคะ ที่สหรัฐจะโจมตีได้ง่ายๆ ความขัดแย้งครั้งนี้อาจทำให้เกิดความปั่นป่วนทั่วโลกได้ ต้องจับตาอย่างใกล้ชิด ไม่พลาดเหตุการณ์รอบโลกกดไลค์กดแชร์ทุกช่องทางโซเชียลมีเดีย Ch7HD News จินนี่ Voice